ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
โตเกียวนะ
ไปสมัครแดนเซอร์โตเกียวนะเขาเปิดรับสมัครแดนเซอร์อยู่ตอนนี้
ใช่ อ่า สู้เขาผู้สาวเฮ้ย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  เอ๊ะ นี่นะ ป้า เฮ้ยผู้สาวบ่เบ้ออาขอเสียงหน่อย ยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจแห่งงานหลายปีบ่มีอะไรปนนี้ปรับใช้สามีเรื่อยมามาถึงวันนี้ขอมีหน่อยความเพียรบนบ่อยไปบ้างเถิดนะมาตะวันอันให้มันเฮฮาชีวิตเทวากระชุ่มกระชวยใครก็ใครดกลุกขึ้นมาบนโคนความมวนขอให้รวยรวยมาดอนะอันก็มีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคน เย้ เฮ้ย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 หัวสาวบ่เบ้ขอเสียงหน่อยเลโดเออเลิศนี่เออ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  ผู้สาวเสื้อดำขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเลวทำเลวอย่างไรแค่ดาวนะอันให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่นะอย่าให้นะนินทาโลกไทยขอมีสุขใจสักวันเถิดนะอย่าลังลูกพวกตลอดเฮ้ยเพียงแต่พอหักผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานหลายๆเมื่อยตายแน่แน่มันมีทางแกของเธอสงสัยยกก้อนจับไปจังค่อยออกอาการส่งพอเบื่อแล้วกันเลยมาเด้อมา โอ้ One two three ไปเฮ้ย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 โอ้ โอ้พี่พี่สตาฟคือสุดยอดมากจริงๆใช่
ไม่แผ่วเลยอันนี้เราสามสาวนี่ก็สามสาวสู้เหมือนกัน
เฮ้ย เอาไปจับมัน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 เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่มาเนี่ย One two three ไปเฮ้ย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  พี่พี่สตาฟขอเสียงหน่อยแล้ว นี่เอ๊ะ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 มาเต้นด้านหน้าได้ไหม
แอนนี่กับแอนนี่เถอะ
ผู้สาวบ่เอ๊ะขอเสียงหน่อยนึงบ่ได้แหลกได้เอวทำเลวอย่างใดแค่นอนอันให้มาสุขใจต้องขออภัยเด้อแม่ยังอย่าให้อย่านะนินทาโลกไทยขอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลุงทุ่งตลอดเวลาเพียงแค่ขอหาคนหายพ้นหาเด้อเฮ็นั่งในละอายเมื่อยตายแน่แน่มันมีทางแก่ต้องเธอสุขเฮ้ยยกบอลจับปิ๊ยกบอลจับแปะยกบอลจับเฮ้ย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 อู้อู้โอ้เฮ้โอ้แม่มัน
เออมาแล้ว
เลิศไปเฮ้ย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  แม่ที่ดีคือ แม่ห้างแม่ห้าง อย่าถอยนะอย่าถอยนะ อย่ายอมแพ้นะ สู้เขานะคุณแม่ เฮ้ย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  ดีนะที่คุณแม่มีแดนเซอร์ให้ด้วย ปลื้มใจจังมาเจอแม่ห่างมาจังเต็มตาหลอดนักนะอายุเอาไว้เลยไม่เคยสะสมหน้าตาท่าทางกันเองแถมมีเสน่ห์เป็นกองจะมาเดินไม่เคยขอฟองมาปล่อยให้น้องมาในแก่กันละเจ้าของคนเดิมมาปล่อยให้น้องมาในแก่กันจะจะละสักพิใจมองได้แล้วก็ดูออกอันปืนไว้นายแค่นางหน้าแม่หอพัดเพราะอะไรแม่ห้างมหาเสน่ห์เยี่ยมกว่าสาสานักเรียนมองแม่ห้างจังจังเยี่ยมกว่าสาเอ๋ โอ้นอไอเพนต่อจะจันละสาไม่ห่างคนงามคำแพ้เอ้ยเอ้ยมีแฟนกันตามกับธรรมดานะเกิดแล้วนะก็เคยเฮ้ยแอวเฮ้ยความมาพอว่ากับเป็นตาสังหักอังหักใจไว้พอฟังแน่น้องเอ้ยไอ้ายบังเสยแม่หาคนไทย สบายใจนี่คนแอบไกลอย่าพ้นไอ้คุย ว้าวซุยซุยถ้าพูดจะโดนเออเลยนะเนื้อเย็นเนื้อเป็นนะก็บ่ได้หักเด้อครับพ่อโศกาจะมาพอแต่ได้เคยร้องมาเลยนิยม นิยมนิยมที่แสนนิยม อยากเลยอยากทุนอยากลองอยากลองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างในสายตาผมจังหนึ่งในล้านเสลแก้วตาเรื่องมีนาทีผ่านมาบ่มีปัญหาใดๆเลย ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาเลย ครับเอ๋ยก็ว่าสาวแม่ฮักนางอีโดเลนี่ละอีเดอสมประมาณนางนี่ถึงที่ดีต้องการเพราะเฮ้ยเออจองอ๋อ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 เฮ้ยเออจองอ๋อเดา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 
แอนนี่สู้เขา เฮ้ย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  แอนนี่สู้เขา
แม่
อะ
วันนี้มันกี่ตูนอ่ะ
เอาเหรอ
เออ สู้เขาเด้อ อยากเล่อยากลุ้นอยากเลียอยากลองเป็นคนสร้างสมเบฮักในสายตาผมจากหนึ่งในล้านเสด็จแก้วตาถึงมีนาทีผ่านมาบ่มีปัญหาใดๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหา
แม่นหยังหลับบาทนี่
คำเอ๋ยโอว่าสาวแม่ฮักนางนี้เดา เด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 อสมประมาณ
แขกกับพ่อแขก
นางนี่สิ่งที่ดีต้องการเพราะเอ้ยเอออ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อแต่ก่อนอ๋อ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  ยัง มันจะไปแบบ slow slow ขอดูเอวหน่อยได้ไหม ขอดูเอวมา เออจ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 อเฮ้ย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 นี่นี่นี่ป้า จอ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 โอ้
ซิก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 
ตะบังหุ้งเฮงใส่ปากกอง บีบบังน้ำใส่ จอ
เอ๊ะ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 
ได้นี่ได้เฮ้ยเฮ้ยยายานี่นี่นี่
เอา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 
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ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 
ได้กินของใหม่วะเนาะวันนี้เนาะ
เออแล้วแล้วแล้วผ่านแล้ววันนี้ อ๋อ อ๋อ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 เฮ้ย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 ชิ เฮ้ย นักมวยมาแล้ว ส่วนสูงสัดส่วนสิบแปดสิบแปด ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ